Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a
เฮ้ยนี่ฮัลโหลไอ้หนู
ครับ
เอ็งชื่ออะไร
ชื่อเอมมี่ครับคุณน้า
เอ็งเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เข้ามา2 อาทิตย์ที่แล้วครับ
เอ็งรู้
เข้าอาทิตย์ที่ฮะ
เอ็งรู้เงื่อนไขในการเข้าทำงานเปล่า
ครับ ไม่
คือเอ็งต้องช่วยงานพี่ให้ถึงเป้าหมายนะเอ็งพร้อมหรือเปล่า
งานอะไรเหรอครับ
งานสภาดิเอออะงานจะเอางานอะไรล่ะ
ครับ ได้ครับ
เอ็งรู้เงื่อนไขใช่ไหม
ครับผม
และเอ็งคิดว่าพี่น่ากลัวไหม เฮ้ยสวัสดีแกน้อง
ไปแล้วนะ
อะไรนะ
คุณน้าเคยถามหนูไปแล้วหนูบอกว่าน่ากลัวบางเวลา
ทำไมวะมีแต่คนบอกพี่น่ารักมีแต่มึงอะบอกพี่น่ากลัว
ไม่หมายถึงว่าน่ากลัวแค่บางเวลาน่ะคุณน้าแบบเวลาอย่างเงี้ยเวลาคุณน้าเล่นใช่ไหมคุณน้าน่ารักนะแต่เวลาคุณน้าแบบจริงจังงานอะไรเงี้ยคุณน้าก็จะออกแบบ น่ากลัว
เฮ้ย มันเกินไปแล้วนะเว้ย เป็นไง
น่ารักอันเนี้ย
เซ็งว่ะไปดีกว่า
เหมือนแบบทายลูกหมาโกลเด้นน่ะคุณน้า
ใจกูเริ่มไม่ดีละไปดีกว่าก่อนที่กูจะโดนมันด่ามากกว่านี้